Jo, uh, thương ngon ở đây. Ta đút, ta đích rồi. Ui, uh, thương em ừ, ทมซุลทมซุนันงนีอชาอมาทมซุนอยู่ท่มซุนต้อมมีเวมูวังนี่อาเวมูเวมูวงนี่อ่าท่มซฮะทยังนาเพอนนานตะเพียวแต่สถานไหนมีเวมูวังนี่ทมซุนเยอ กบางตันมีกะค่าๆจะทมที่ซุนกบางตันมาแกะไปทํามาึ้นมานี่กันน่ะทมค่าสุนเน่ ทมซูนทมซูลข้างนี้องคชาติอามาทมซูนอยู่ทมซุนต้อมนีเวมูวังนี่เหรอฮ่าฮ่าเอเวมูเวมูวังนี่อะท้มซูนฮะโคยังนางเพราะนางแต่เพียวด้ทยสถานะเออเอาเวมูวังนี่ทมซูนเยู่ กบังตันมีล้อค่าๆกทมที่สุนกบังตันมาแกบไปทำมากึ้นมาหนีๆกันน่ะทมค่าสุนเนี่ย ที่นี่มาเที่ยวน้ำตก74นะครับดน้ำตกเจปลาเยอะมากครับดูน้ำตกเจ็ดสี มันโกชอมจำไหมชอมตบคุณตัตาปลาเยอะมากครับโอเค thank you ฟ o าวชินปโอเปฟริชานิ ขอบคุณที่รับชม o p f d Channel นะครับขอบคุณครับ Thank you for watching o p f r d i t Channel ถ้าพี่ๆได้รับ o p f r d d y Channel ติดตเรี่จิคตัค์นะโ้ Thank you for watching o p f u d i t Channel